วันนี้เราก็จะมาแจกรูปคุโรมินะคะ ดูเลื่อนเลยนะคะ ชอบอันไหนอันนั้นแคปไปได้เลยนะคะ อันที่สอง แคปภาพไปได้เลยนะคะ อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก อันที่เจ็ด อันที่แปด อันที่เก้า อันที่สิบ อันที่สิบเอ็ด อันที่สิบสอง อันที่สิบสาม อันที่สิบสี่ อันที่สิบห้า อันที่สิบหก อันที่สิบเจ็ด อันนี้จะเป็นคุโรมิแบบเวอร์ชั่นคนนะคะ อันที่สิบแปด อันที่สิบเก้า อันที่ยี่สิบ อันที่ยี่สิบเอ็ด อันที่ยี่สิบสอง อันที่ยี่สิบสาม อันที่ยี่สิบสี่ อันที่ยี่สิบห้า อันที่ยี่สิบหก อันที่ยี่สิบเจ็ด มีภาพซ้ำ ขออนุญาตลบนะคะ เราเปลี่ยนลบภาพอันนั้นไปแล้วนะคะ อันเกียนที่เราเลย อ่ะ ไม่ต้องนับแล้วค่ะทุก อี อันนี้อันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ไม่รู้เรานับผิดไหม เราขอโทษนะคะ ถ้านับผิด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด หมดแล้วนะคะทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว บอแบว บ๊ายบาย